สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าเราเป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับถามว่าปฏิบัติธรรมได้ไหมนะครับคำตอบคือปฏิบัติได้นะครับนะแต่ว่าต้องปฏิบัติเคร่งนะเหมือนกับนักบวชไหมนะผู้ที่ออกบวชเป็นพระภิกษุนะครับ ก็ต้องบอกว่า เคร่งหรือไม่เคร่งนะอยู่ที่การฝึกฝนสติภาวนาของแต่ละบุคคลนะแต่ว่าอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าชาวบ้านฆราวาสเนี่ย ก็มีหน้าที่แบบชาวบ้านฆราวาสนั่นก็คือทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับแต่ถ้าเราพิจารณาในเรื่องของทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยนะครับการฝึกฝนเจริญสติภาวนานะครับความเป็นชาวบ้านฆราวาสก็ไม่ได้ขัดแย้งกันนะในการที่จะสั่งสมนะบุญวาสนาบารมีทางธรรมนะครับที่จะหาทางพ้นทุกข์ที่จะเดินมาวิถีทางสายกลางไม่ได้ขัดแย้งเลยนะครับแปลว่าวิถีทางสายกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับหรือนักบวชนะทำได้หมดนะครับนะถ้าเป็นมนุษย์นะเกิดมาก็แล้วมีขันธ์ห้าก็คือมีร่างกายมีจิตใจนะครับปฏิบัติได้หมด ขึ้นอยู่ว่าแต่ละท่านเนี่ยนะครับจะมีความเข้มแข็ง มีวินัยนะในการฝึกฝน นะจิตใจตนเองอย่างไรต่างหากนะครับไม่ได้อยู่ที่เพศนะว่าจะเป็นฆราวาสหรือนักบวช พอดีผมได้รับชมนะครับนะแล้วก็ดูใต้คลิปนะถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ของบางท่านมานะก็บอกว่าก็อยู่แบบฆราวาสชั้นดี อ่านี่น่าสนใจนะครับอยู่แบบฆราวาสชั้นดีเพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาเนี่ย นะก็คือการฝึกตัวเองให้เป็นฆราวาสชั้นดีนั่นแหละครับนะคำว่าฆราวาสชั้นดีก็คือรักษาศีลห้าให้มั่นคงให้ตั้งมั่นให้ได้นะฮะทำให้ได้มากที่สุด นะครับผิดให้น้อยที่สุดนะนั่นคือความเพียรพยายามถ้าเราจำได้นะครับในทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยนะองค์ประกอบเนี่ยจะมีอยู่แปดประการนะจะมีสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะก็คือความเพียรที่ชอบมันเองสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนะครับ ก็แปลว่าถ้าเรามีความเพียรเพียรในการทำอะไรครับทำสัมมาชีวะความเพียรในการทำอะไรครับทำสัมมากัมมันตะก็คือความดีเพียรในการทำอะไรครับทำสัมมาวาจานะครับวาจาที่ถูกต้องที่ชอบพูดจริงพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับพูด เขาเรียกว่าภาษา เป็นสุภาษิตนะเป็นคำสอนแล้วก็แล้วพูดจาอ่อนหวานไพเราะนะครับเพราะฉะนั้นการพูดอย่างนี้ก็เรียกว่าสัมมาวาจาเห็นไหมเพียรอยู่เพียรอยู่ก็เรียกว่าสัมมาวายามะมีความเพียรอยู่ในการประกอบอาชีพนะการทำความดีการพูดแล้วก็การมีสติแล้วก็การมีสมาธิคือจิตตั้งมั่นนะการมีความคิดเห็นที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็มี ความคิดนะครับนะเขาเรียกว่าที่ถูกต้องนะเรียกว่าสัมมาสังกัปปะนะมีความเห็นที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีความคิดที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสังกัปปะเห็นไหมครับต้องมีความเพียรอยู่ที่เรียกว่าสัมมาวายามะนะครับมันเพียรรักษาศีลห้าให้มั่นคงนะครับใครที่ศีลห้าไม่มั่นคงก็เพียรรักษาให้มั่นคง ขยันหมั่นเพียรการงานเห็นไหมมันชาวบ้านฆราวาสมีการงานคือหาทรัพย์ก็คือหาโภคทรัพย์เพราะฉะนั้นต้องขยันหมั่นเพียรในการหาการงาน ก็ขยันหมั่นเพียรในสัมมาอาชีวะนั่นเองการประกอบอาชีพที่ชอบที่สุจริตนะครับนะขยันในการหาโภคทรัพย์นะมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถนะครับ ก็เรียกว่าหาทั้งโภคทรัพย์แล้วก็หาทั้งอริยทรัพย์เพราะอริยทรัพย์เนี่ยก็คือทรัพย์ทางใจนะถ้ามนุษย์ทุกคนทุกท่านเนี่ยมีใจไม่ว่าจะเป็นนักบวชฆราวาสเนี่ยนะก็มีใจต่างมีจิตใจนะก็แสวงหาอริยทรัพย์ที่อยู่ในจิตใจ อริยทรัพย์นี้จะเกิดปรากฏก็ต่อเมื่อนะครับกิเลสตัณหาในจิตใจ นะครับมันได้ล้มหายตายจากไปหนึ่ง ถ้ากิเลสตัณหาในจิตใจไม่ล้มหายตายจากนะครับอริยทรัพย์ไม่เกิด เพราะว่าอริยทรัพย์ในพุทธศาสนาเนี่ยนะจะมีจริงๆแล้วเนี่ยในอริยชนนะในอริยชนในพุทธศาสนาเนี่ย ก็กล่าวไว้ว่าอริยชนหรืออริยบุคคลเนี่ยมีสี่จำพวกนะถ้าเราพูดถึงนะเป็นบุคคลนะครับมีสี่ประเภทนะก็คือ โสดาบันบุคคลนะสกิทาคามีบุคคลนะครับอนาคามีบุคคลนะครับและอรหันต์บุคคลนะครับนะถ้าเรามีนะเราจะมองเห็น ก็คือผู้ที่ฝึกฝนเดินอยู่บนทางสายกลางตามขั้นตอนแล้วสำเร็จสำเร็จก็คือการละสังโยชน์นะครับซึ่งมีสิบข้อ ละได้มากได้น้อยเนี่ยนะก็จะเป็นตามขั้นนะเหมือนกับการที่เรา ฝึกฝนมาแล้วสอบผ่านนะนะเหมือนเราเรียนหนังสือแล้วสอบผ่านนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแต่ละคนไปสอบผ่านโดยการที่ นะไปนึกคิดเอาเองไม่ได้นะมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะของจิตใจมันเป็นปรากฏการณ์ ที่ไม่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติถ้าบอกปรากฏการณ์ธรรมชาติคือมันเกิดขึ้นเองมันเป็นปรากฏการณ์นะครับที่มีจริงอยู่เป็นสัจธรรมเป็นอริยสัจธรรมเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการเป็นความจริงของอริยชนนะเราพูดงี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันเกิดจากการฝึกฝนนะไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับนะแต่เป็นปรากฏการณ์นะของความจริงนะของ อริยสัจธรรมความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็คือบุคคลใดเนี่ยนะที่สามารถเจริญสติภาวนาแล้วเห็นในอริยสัจสี่นะก็คือสามารถละสังโยชน์สิบเนี่ยตามขั้น อย่างโสดาบันบุคคลเนี่ยจะสามารถละสังโยชน์สามข้อแรกนะ ส่วนพระสกิทาคามีบุคคลเนี่ยก็สามารถละนะครับสังโยชน์สามข้อแรกได้แล้วยังสามารถทุเลาหรือทำให้สังโยชน์อีกสองข้อต่อมาเนี่ยทุเลาเบาบางลง ส่วนอนาคามีบุคคลเนี่ยก็สามารถละสังโยชน์สามได้กับอีกสังโยชน์สองข้อนะ ที่ สกิทาคามีบุคคลละไม่ได้เนี่ยนะอนาคามีบุคคลสามารถละได้ด้วยกลายเป็นละทั้งหมดสังโยชน์ห้าข้อเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอนาคามีบุคคล นะส่วนอรหันตบุคคลก็คือละสังโยชน์สิบประการสังโยชน์คือเชือกเชือกที่ผูกรัดจิตไว้ หรือว่าระบบกิเลสที่ปกปิดความจริงของจิตไว้ทำให้จิตขาดอิสระเสรีภาพนะก็เป็นตามขั้นไปนะครับ มันสิ่งนี้แหละครับถึงบอกว่าเป็นฆราวาสเนี่ยทำได้นะครับฆราวาสฝึกฝนเจริญสติภาวนาทำได้ฆราวาสสามารถที่จะเป็นอริยชนได้นะครับเราไปดูใน พระไตรปิฎกนะครับในครั้งพุทธกาลก็มีหลายท่านนะ ที่น่าชื่นชมนะในพุทธประวัติอนาถปิณฑิกเศรษฐีนะครับนางวิสาขานะครับนะแล้วก็พระเจ้าพิมพิสารนะครับเป็นกษัตริย์นะพระเจ้าประเสนทิโกศลนะครับแล้วก็มีบุคคลอื่นอีกมากมายนะครับที่เป็นชาวบ้านนะทั่วๆไปก็มีนะไม่จำเป็นต้องเป็น กษัตริย์นะเป็นคิงเป็นเศรษฐีนะชาวบ้านทั่วไปก็เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถเป็นฆราวาสชั้นดีได้นะโดยการที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาเนี่ย บางทีฆราวาสเนี่ยแค่รักษาศีลห้าเนี่ยนะแต่ว่านั่นน่ะ ยังทีมีความประพฤติปฏิบัติดีกว่าคนที่ไปออกบวชแต่ไม่รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเลยนะก็ทำความเสื่อมเสียแก่พุทธศาสนามากมาย นะบางคนไปบวชบวชไปบวชมาเนี่ยนะไม่ได้มีธรรมะครองจิตใจนะครับแต่ว่ากิเลสนะครองจิตใจแทนนะเพราะว่าละเมิดพระธรรมวินัย กลายเป็นว่าทำความชั่วความร้ายนะกลายเป็นว่าไร้ความละอายนะก็กลายเป็นเขาเรียกว่าหน้าด้านนะเขาเรียกว่าอารัชชีนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนพุทธก็ต้องส่งเสริมให้ถูกนะครับนะเราก็ต้องส่งเสริมพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ถูก นะครับถ้าเราเห็น ผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบเนี่ยทำไม่ถูกต้องใช่ไหมเราต้องรู้จักเรื่องของพระธรรมวินัยด้วยนะนะไม่ใช่เห็นบางทีพระภิกษุไปคุยกับสีกา <laughs> สองต่อสองเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับหรือว่า บางที เขาเรียกว่าอะไรนะพระภิกษุออกมารับบิณฑบาตวนไปวนมาอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วเรามองดูเนี่ย คือพระภิกษุคือผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบนะถ้าผู้อยู่ในเครื่องแบบเนี่ยทำอะไรเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างใช่ไหมมันเป็นความสวยงามนะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็คือหลักก็คืออยู่ในศีลห้าให้มั่นคงนะครับขยันหมั่นเพียรการงานนะหาทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะก็เรียกว่าเราเป็นฆราวาสชั้นดี นะไม่ใช่เป็นฆราวาสแบบทั่วๆไปนะ ก็คือคำว่าฆราวาสคือชาวบ้านฆราวาสนะ แต่ว่าเราเป็นฆราวาสที่ไม่มีใครมาบังคับให้เรารักษาศีลหรอกแต่เราสมัครใจที่รักษาศีลห้าเอง นะครับเป็นคนดีเองนะทำความดีให้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมเอง นะก็ขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพการงานหาทั้งโภคทรัพย์อริยทรัพย์ จริงๆเรื่องนี้ผมเคยได้ยินนะครับนะมีการ พูดถึงนะในหนังสือเล่มหนึ่งนะแต่ผมจำไม่ได้ว่า ท่านใดเป็นผู้แต่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพระพรหมคุณาภรณ์นะครับนะหรือว่าท่านปอประยุตโตอ่ะนะครับนะ ที่เขียนหนังสือเรื่องพุทธธรรมอ่ะนะน่าจะกล่าวไว้ถึงเรื่องฆราวาสชั้นดีเนี่ยนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับในที่ผมเคยอ่านนะรู้สึกว่าจะเป็นท่านอาจารย์นะครับวศินอินทสระนะ ก็มีการกล่าวถึงนะเรื่องฆราวาสชั้นดีเนี่ยแหละครับนะว่าจริงๆฆราวาสนะอยู่บ้านฝึกฝนปฏิบัติธรรมได้เจริญสติภาวนาได้นะครับสามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะเป็นอริยชนได้ นะครับเขาถึงบอกว่า อยู่ที่ไหนอ่ะสำคัญก็คือว่าจิตใจเราอ่ะนะครับน้อมศีลธรรมเข้ามาหรือว่าเอากิเลสตัณหาเข้ามา มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่งกายนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฆราวาสชาวบ้านเนี่ยมันไม่มีกรอบอะไรมากมายมีเพียงศีลห้าถูกไหมไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไร นะครับก็ อยู่ที่ว่าแต่ละบุคคลน่ะจะสมัครใจนะที่จะรักษาศีลห้าให้มั่นคงเจริญสติภาวนามีวินัยประการใด นะครับแต่ว่าในทางหลักแล้วนะ ใครก็แล้วแต่มีจิตใจ แล้วใฝ่เจริญสติภาวนาแล้วทำอริยมรรคมีองค์แปดประการให้บริบูรณ์ได้ตามขั้นตอน ก็มีสิทธิ์นะที่จะบรรลุธรรมได้เหมือนกันนะก็จะเป็นอริยชนได้เหมือนกันนะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะสำหรับหลายท่านที่อาจจะยังไม่ทราบไม่รู้ เพราะมัวแต่ไปคิดว่านะเรื่องของการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของพระภิกษุ แม่ชีนะผู้คนที่นุ่งขาวห่มขาวที่อยู่ในวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมแต่พอตัวเองออกมาอยู่บ้านเรือนนะครับนะทำการงานข้างนอกเนี่ยผิดศีลศีลทะลุกัน อย่างเงี้ยไม่ถูก ดังนั้นการเป็นฆราวาสชั้นดีเนี่ยนะก็อยู่ที่วินัยของตนเองนั่นเองนะว่าตนเองเนี่ยมีวินัยในการรักษาศีลห้ามีวินัยในการสวดมนต์ไหว้พระภาวนา เจริญสติปัฏฐานสี่หรือไม่อย่างไรนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ได้สตินะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ